เพื่อนผมนั้นเป็นชายแท้ ที่แพ้แล้วยังซิงอยู่ จีบสาวจังได้ละสู้เขาไม่เคยจะรู้เพราะว่ามัวแต่ช้า แค่แอบเฝ้ามองแต่ไม่กล้าสบสายตา อามวยหรือว่านักศึกษาแม่ห้างไม่ค้ามันก็แห้วตลอด ไปหลงผู้สาวอีกแล้ว ไม่แคล้วต้องมาอกหัก ใฝ่ฝันจะมีความรักแล้วไม่กล้าจะทักเพราะอะไรอยู่วะ เก๊กหล่อทั้งปีแต่ไม่มีหรอกน้ำยา เพื่อนเอ๋ยไม้ปองดอกฟ้าถ้าไม่ยอมรีบคว้ามาจะคาบไฟแดง มาเฟรนอยากเป็นจ่าฝูงต้องยิงประตูอย่าผ่อน อย่ามัวรอช้าเดี๋ยวมาจะคาบไปก่อน กินแห้วทุกครั้งไม่เบื่อหรือไง เอ้ยชับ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 มาคาบเกิบเข้าป่าบักนัด ผู้หญิงแลนไหลและผู้ชายแลนลัด มาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบชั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 บมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัด ผู้หญิงแลนไหลและผู้ชายแลนลัด มาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ สั่งเด้จักยานหยังสุกหลังใส่สะโน ลองบังภาษาสำนีศาสตร์นี่สิบ่ได้เมียเลยบ่หมอ ใจบ่แลนำไปโลดสิบ่ได้โซละคือเขาละจังละเทือ เสื้อกูเธอเดียวได้เพื่อนจะบ่ได้เสียใจที่หลัง Hey bro อยากเป็นจ่าฝูงต้องยิงประตูอย่าผ่อน อย่ามัวรอช้าเดี๋ยวมาจะคาบไปก่อน กินแห้วทุกครั้งไม่เบื่อหรือไง ไอ้ ชับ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 มาคาบเกิบเข้าป่าบักนัด ผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัด มาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบชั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 บมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัด ผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัด มาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ เชิบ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 หมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัดมาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบเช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 ิบหมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัดมาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบเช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 ิบหมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัดมาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบเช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 ิบหมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัดมาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบมาแลนเข้าวัดก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ มาแลนเข้าวัด ก็เลยบ่ได้ใส่เกิบ สวัสดีครับหมาคาบเกิบครับสำหรับเพลงนี้ก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆครับ E minor นะครับคอร์ดคอร์ดง่ายๆไม่มีคอร์ดทาบนะครับผมคอร์ด D นะครับผม อ่าเรียกได้ว่าคอร์ดง่ายๆเท่านั้นเองนะครับกับ A นะครับผมอ่าเล่นบนไปบนมาประมาณนี้ฮะ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดแบบง่ายๆนะครับผม อ่าจังหวะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดครึ่งห้องแล้วก็เต็มห้องนะครับสำหรับจังหวะครึ่งห้องนะครับก็ใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นคอร์ดใหม่นะครับผมสำหรับการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับก็ ใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับตีคอร์ดแบบนี้นะครับผม ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลงลงขึ้นนะครับผม เหมือนช่วง intro ตอนแรกก็จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับผม ถ้าเรานับต่อเนื่องกันให้ฝึกนับตีลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลง จะเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับแล้วก็จังหวะเต็มห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นนะครับ ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันให้ฝึกนับตีแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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 ลงนะครับ ซึ่งจังหวะนี้จะอยู่ในช่วงกลางๆเพลงนะครับหลักๆนะครับผม ชับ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 หมาคาบเกิบเข้าป่าบักนัดผู้หญิงแลนไล่และผู้ชายแลนลัดอาจจะเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอ่า ก็ใช้แค่สองจังหวะประมาณนี้นะครับผมลองฝึกช้าๆดูนะครับสำหรับผมวุธ กีตาร์มิวสิคก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ